เวลา 16:38 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินถึงยังท่าอากาศยานหาดใหญ่อำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลา โดยมีนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาอธิบดีผู้พิพากษาภาค 9 ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ผู้บังคับการกองบิน 56 พร้อมด้วยข้าราชการและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ โอกาสนี้แม่ทัพภาคที่ 4 กราบบังคมทูลเชิญเสด็จขึ้นแท่นทรงรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศจากนั้นประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดปัตตานี เวลา 17:43 น.เสด็จพระราชดำเนินถึงสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวสนามกีฬากลางองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีอำเภอเมืองปัตตานีนายสมนึกพรหมเขียวรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี พร้อมด้วยผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดปัตตานีผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 15 ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีข้าราชการและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานี เวลา 18:05 น.เสด็จพระราชดำเนินถึงมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีอำเภอเมืองปัตตานีในการพระราชทานรางวัลการทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานระดับประเทศครั้งที่ 15 ประจำปี 2565 ซึ่งจังหวัดปัตตานีโดยสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานีและเทศบาลเมืองปัตตานีร่วมกันจัดขึ้นระหว่างวันที่ 12-14 กันยายน 2565 เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้พี่น้องชาวไทยมุสลิมได้รู้หลักธรรมคำสอนตามพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานอย่างถ่องแท้และปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง ตลอดจนเป็นการเสริมสร้างความสมัครสมานสามัคคีความสัมพันธ์อันดีระหว่างพี่น้องมุสลิมด้วยกันและระหว่างพี่น้องต่างศาสนิก ในการนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายอานัทวาดูผู้ชนะเลิศการทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานระดับประเทศประจำปี 2563 อัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานและนายสมานก้อพิทักษ์แปลความหมายเป็นภาษาไทย โอกาสนี้พระราชทานถ้วยรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการประกวดประจำปี 2565 ฝ่ายชายได้แก่นายวัฒนาอาบีดีนและฝ่ายหญิงได้แก่นางสาวกัลยาณีมุมิ พระราชทานถ้วยรางวัลแก่รองชนะเลิศอันดับ1อันดับ2รางวัลชมเชยและพระราชทานโล่ที่ระลึกแก่คณะกรรมการตัดสินการประกวดและผู้สนับสนุนการจัดงาน จังหวัดปัตตานีมีประชากร80%นับถือศาสนาอิสลามโดยชาวไทยมุสลิมได้นำหลักธรรมคำสอนในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานมาใช้เป็นหลักในการดำเนินชีวิต โอกาสนี้รองประธานผู้ทรงคุณวุฒิสำนักจุฬาราชมนตรีผู้แทนจุฬาราชมนตรีขอดุอาและขอถวายและขออภัยค่ะและขอพรจากพระเจ้าถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี แล้วทรงมีพระราชปฏิสันถานกับผู้นำศาสนาอิสลาม จากนั้นทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กองแพทย์หลวงร่วมกับโรงพยาบาลปัตตานีออกหน่วยเพื่อให้บริการตรวจรักษาโรคมีผู้รับบริการ 514 คนโรคที่พบมากได้แก่ต้อกระจกภูมิแพ้ขึ้นตากระดูกสันหลังเสื่อมข้อเข่าเสื่อมและภาวะหูเสื่อมจากสูงอายุ ในการนี้ทรงรับผู้ป่วยไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์จำนวน 6 คนซึ่งป่วยด้วยโรคภาวะอาการเข่าแอ่นทั้งสองข้างข้อนิ้วมือข้างซ้ายเหยียดออกไม่ได้ตั้งแต่กำเนิดโรคปากแหว่งเพดานโหว่และโรคดาวน์ซินโดรม โรคลมชักสาเหตุจากพังผืดบริเวณสมองส่วนลึกใกล้สมองส่วนความจำเนื้องอกบริเวณไขสันหลังระดับช่วงอกโรคภาวะกระดูกเสื่อมของกะโหลกศีรษะมีรูรั่วทำให้มีน้ำหล่อเลี้ยงสมองและไขสันหลังรั่วออกมาที่จมูกข้างซ้าย และผู้ป่วยที่ขาทั้งสองข้างได้รับบาดเจ็บสาหัสถูกตัดขาบริเวณเหนือเข่าทั้งสองข้างและบาดแผลที่บริเวณข้างขวาที่ถูกสะเก็ดระเบิดจากเหตุการณ์ไม่สงบใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ทั้งยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโรงครัวพระราชทานปรุงอาหารที่ถูกสุขอนามัยพระราชทานแก่ราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จด้วย